นี่เป็นกองปุ๋ยหมักครับที่กองไว้ พอดีมีมะระเกิดขึ้นเอง ได้ปุ๋ยจากกองปุ๋ยหมัก ยอดอวบเลยครับ ในวันนี้ตัดไปลวกกินกับน้ำพริก
กินสดๆแห้งดี กินสดๆแห้งเป็นยา
ได้น้ำฝนเลยครับยอดอวบเลย กองปุ๋ยหมักนี้ก็มี เศษหญ้าสด แล้วก็กิ่งก้านใบกระถิน เอามากองรวมทิ้งไว้ครับ นี่ครับปุ๋ยจากธรรมชาติ ก็ทำให้ ต้นไม้งามได้ นะยอดอวบเลยครับ ยอดอวบมาก เหยียบแล้ว เกิดเองครับ ไม่ต้องปลูกยาก มะระขี้นก ยอดอวบ เป็นสมุนไพรอย่างดีด้วยครับ นี่ครับลักษณะกองปุ๋ยที่ย่อยสลาย กองทิ้งไว้ครับไม่ต้องทำอะไรมาก เดี๋ยวธรรมชาติ ก็ย่อยสลายให้เราเอง กล้วยต้นนี้ ก็จะได้ปุ๋ยจากกองนี้ด้วยครับ เดี๋ยวรากกล้วยก็จะชอนชัยมาหาอาหารเอง นี่ครับลักษณะของ กล้วยในหลุมแก้มลิง เราก็เติมอินทรีย์วัตถุลงไปเรื่อยๆ หลุมก็จะเต็มเอง เป็นที่กักเก็บน้ำและอาหาร ฝั่งนั้น เป็นกล้วยของป้าครับ แกใช้ปุ๋ยเคมี แต่ของผมไม่ได้ใช้ครับ ปุ๋ยเคมีไม่ต้อง ก็งามได้เหมือนกัน นี่ครับ ไปงามๆ ฝั่งโน้นก็ใช่ครับ ปลูกในหลุมแก้มลิง ต้นไม่สูงครับ ต้นเตี้ย แต่ฝั่งโน้น ต้นจะสูงขึ้นแล้ว การปลูกกล้วยไม่จำเป็น อย่าไปตัดใบนะครับ ปล่อยใบไว้ไม่ต้องไปตัด จะช่วยให้ต้นกล้วยต้นไม่สูง นะครับ ปล่อยให้เขาแห้งก่อน เราถึงตัดออก ต้นกล้วยจะได้ไม่สูง ได้สมส่วนต้นอวบ ฝั่งโน้นของป้า แกจะตัด ใบออก เห็นไหมครับนี่ต้นนี้ ต้นนิดเดียว ออกเครือก่อนแล้ว ถ้าออกเร็วเกินไป ก็ได้หวีไม่เยอะครับ ต้นกล้วยไม่โต นะครับต้องให้ได้ลักษณะนี้ ต้นกล้วยสมส่วน ต้นอวบใบเยอะ ต้นเตี้ย ต้นไม่สูง เวลาลมมา ก็จะไม่ล้มง่ายครับเพราะว่าต้นไม่สูง เดี๋ยวพาไปดู ต้นทุเรียนของป้าครับ น่าจะปลูกได้ เข้าปีที่2แล้วครับ ช่วงแรกแถวนี้จะเป็นป่ากล้วยเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มตัดออกแล้ว ต้นทุเรียน จะได้รับแสงเต็มที่ นะครับต้นกล้วยที่โดนตัด วางระบบน้ำครับ แบบนี้ ไว้เปิดเฉพาะในช่วงหน้าแล้ง แต่ก็เห็นแกนานๆเปิดทีครับไม่ได้เปิดบ่อย ถ้าดินไม่แห้งจริงๆ แกก็ไม่เปิด นี่ครับต้นทุเรียน ปลูกแบบบ้านๆ ก็โตดีครับ เยอะอยู่ครับทุเรียน ข้างหลังก็เป็นมังคุด ทุเรียนหมอนทองครับต้นนี้ นี่ครับ ลักษณะการปลูก ให้รากลอย อยู่เหนือหน้าดิน นี่ครับพอรากเขาโต รากโตก็จะเกาะดินไป เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับสวนทุเรียน ของป้าแห่งนี้ นี่ครับมะระ หลังจากที่เก็บยอดไป มีน้ำฝนตกลงมาครับ ดูครับ ยิ่งแตกยอดเยอะกว่าเดิมอีก ยอดอวบสวยเลยครับ ยอดแตกออกเยอะมาก เกิดขึ้น บนกองปุ๋ยหมัก นี่นะครับพืชที่ได้รับสารอาหาร ได้รับธาตุอาหารเพียงพอ ก็จะสมบูรณ์แบบนี้ครับ ซึ่งกองปุ๋ยหมักนี้ ก็มีทั้งเศษใบไม้ใบหญ้า แหนแดง แล้วก็กิ่งก้านของ ต้นกฐิน สามารถย่อยสลาย เป็นปุ๋ยได้ดีมาก ยอดงามๆเลยครับ ก็มีแมลง มารบกวนบ้างครับ แต่ก็ไม่สามารถ กินได้ เพราะกิ่งจะอวบมาก สามารถ ต้านทานแมลง ได้เองโดยธรรมชาติ ไม่ต้องใช้สารเคมีครับ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีก็งามได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ